แดดออกก็เริ่มงานอีกพี่น้อง เริ่มนะครับเริ่มไป แต่ว่าปัญหาก็โอ้ตามมาครับ หลายสิ่งหลายอย่าง หลังจากสายแตก แล้วก็แกน หมุน ใบมีดครับ หักเบิดไปอีกหมื่นหนึ่งสวัสดีและกะทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางยูทูบและก็ทางเพจครับ แล้วผมใจหนุ่มต้นก็บอกคนจ่าครับพี่น้องทักทายแล้วก็รายงานตัวนะครับนี่อันอยู่ในนี่นี่หัก <laughs> ตามมากยางครับ ต้องระวัง ต้องระวังครับ ระวังยังสิ นี่เวลาเจอตอไม้อยู่ข้าง ข้างข้างนะครับระวัง ผมว่าก็ใส่ไปแล้วเรียบร้อยเบิดหมื่นหนึ่งครับ ย้อนว่าต่ำแบบนี้ล่ะ เจอตอใหญ่ครับเรียบร้อยเลย ไปยังบุรคนว่าใจก็ไปเกตกับยาเสียเอาราคาสูงได้เอาแต่ค่าน้ำมูกน้ำมันครับ บางเทื่อก็ ย่ำซ่อมพี่น้องไม่ไฟเข็นน้ำเนี่ย ซ่อมนี่โอ้จังหลาย เมื่อวานนี่ก็ปวดหัวไปอีกครับ ตั้งแต่สายไฮดรอลิกนี่สายใหญ่สี่พันครับ <laughs> สายน้อยนี่ครับพันกว่าบาทก็ได้อยู่ แต่ว่าแกน แกนหมุนใบมีด หัก หมื่นหนึ่งเรียบร้อยค่าน้ำมันพร้อมน้ำมันเกียร์ ใส่อีกโอ้เอา วันนี้มีแดดครับนี่มีแดด แต่ว่าเหมาะแก่การเฮ็ดงาน ประเทศเนี่ยมันเลี้ยวมื้อนี้ครับ ส่งงานเพิ่น ย่านฝนมาครับบ่มีหยังดอก บุรคนถามผมว่าใจเอก งบเนี่ยมันออกแต่หน้าฝนบ่นะครับ มันบ่แม่นพี่น้องหน้าแล้งมันก็มีคือกันนะครับหน้าฝนในช่วงนี้ มันก็มีมาอีก <laughs> ก็ต้องเฮ็ดละนะครับเอา ว่ากันไปครับ มันก็ออกว่าสุนาพี่น้อง <laughs> งบประมาณ โอ้เอา อาจจะมีเปียกมั่งนะครับ ทำการบด ฝนนี่ตกดีครับครับพี่น้อง สู้กันไปเรื่อยครับสู้กันไปเรื่อยมีงานมีการกันจะเริ่มเบิ่นใส่กันหากับทีมงานเฮานะครับพี่น้องอจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับกระผมใจนมทอนครับพี่น้อง เอิ้นไปใส่ไปหาเนี่ย ไปเบิดนั่นละรถเกียร์รถบดรถไมคโครครับ จัดให้พี่น้องครับ เบอร์โทรศัพท์โทรหาใจเอกนมทอนเด้อศูนย์แปดหกสามเก้าสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับ ถ้าไม่ติดงานนะ <laughs> ไปเบิดครับไปเบิด ว่านี่สอมมาเบิดหมื่น หมื่นกว่านะครับ อยาก เปียก ไม่ได้ใส่น้ำเลย แต่ว่าก็อยากเปียกแห้งครับ โอ้ เดี๋ยวไหนสิจบเนี่ย ว่าแต่ เกตครับเขาจะบด <laughs> มี มีเมฆมาดังบังแดดรถ โอ้ แต่ว่าเหยียบลงไปก็เหมือนจะเหมือนจะดีอยู่นะครับเหมือนจะดี เดี๋ยวทำการเกตจะรอบสองรอบ ขึ้นรถครับโอ้ผมเมื่อย <laughs> เมื่อยน้ำ เมฆเบื่อน้ำหนาฝน นะก็เหมือนจะดีอยู่นะครับปติดรอดอก ทำการบดอีกจัก รอบหนึ่งแล้วก็เกตปรับอีกสักสองรอบ ก็น่าจะสวยนะครับน่าจะสวย แล้วก็เฮ็ดหลังเตาจักน้อย เอา เริ่มสิมาอีกแล้วครับแดดเอา <laughs> สลับสับเปลี่ยน ก็บดไปนะครับบดไปให้มันแน่น แลนลบไปลบมาครับ เดี๋ยวก็ดีเองครับ เดี๋ยวมันก็ดีเองเออ เฮ็ดทางกับพาปลา ยางไป ผู้ได้ประโยชน์นี่คือ เจ้าของให้ยางครับ เจ้าของไร่ยางนี่ ได้ทางเขาให้ ถือว่าดีเลยครับ ตะกี้ซึ่งก็เป็นทางรถไถเที่ยวซื่อๆ ทางอบตเพิ่นก็ มีโครงการขึ้นทางไม่ให้นะครับขึ้นทางไม่ให้ แล้วก็ อ่า ทำการลงลูกล่างให้ครับ เอาใกล้จะเป็นจริงแล้วพี่น้อง <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะเป็นหนทางเพื่อนแล้ว แต่ก่อนมันจะเป็นป่าหกๆดอกผมเคยจะถ่ายคลิปลงให้พี่น้องในเบิ่งอยู่นะครับช่วงที่ ผมมางป่าอยู่นี่ออกนะครับ ก็ ก็ถือว่ารกรกไหมรกลุงลังเลยแหละ <laughs> มีแต่ป่าครับเฮ็ดให้เป็นหนทางได้ก็ ห่วย ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เราก็ทำการเฮ็ดให้พี่น้องได้ ใช้ได้สอยนะครับได้ใช้ประโยชน์แน่นอนนะครับผู้ที่อยู่ ข้างทาง ให้ผู้อยู่ข้างในนะครับ หลังจากที่ไม่มีทางเข้านะครับแต่ว่ามันก็กันไว้เป็นทางสาธารณะนั่นแหละแต่ว่ายังบ่เคยเฮ็ดครับเป็นป่าโคกๆครับ แต่ว่ามาปีนี้ ทีมงานเฮาก็ ไปจัดไว้ครับ เฮ็ดให้ อืม ต่ออีกแล้ว <laughs> เดือกต่อครับ ระวังแต่จังหวะนี่แหละ จังหวะตามต่อ หาหมองจอดอ่ะกินข้าว ไปกินกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวกันเลย ข้าวเที่ยงพี่น้อง หากินข้าวเที่ยงกัน แล้วก็จะมามาเกตกันไหม ไปมาลวกกันไหม เอา ใกล้แล้วนะครับใกล้จะเป็นทางกันเพื่อนแล้ว เหลือแค่บด ไม่จำเป็นต้องใส่รถน้ำครับตอนนี้ อันนี้มันเป็นงานแค่เกรดเกรดบดทับนะครับ เออบ่เป็นเกรดบดทับไหมอันนี้เป็นแค่งานเกรดซื่อๆแต่ว่าผมนี่แถมรถบดให้ แถมรถน้ำรถบดให้พร้อม อันนี้เป็นงานลงหินแล้วก็เกรดเฉยๆนะครับใช้รถเกรดเกรดเฉยๆแต่ว่าผมว่ามันบ่งามเกรดซื่อๆนี่ถ้าเกรดซื่อๆก็เกรดได้ครับนี่ เหมือนอย่างนี้เนาะเกรดเฉยๆเออเกรดปรับ เกรดเกรดปรับเรียบ แต่ว่าผมนี่บดให้พร้อมครับ แท็กซี่ดีซ้ำไหนพี่น้องเลย <laughs> แถมให้พี่ให้น้องครับเฮ็ดก็อยากให้มันงามให้มันดีครับ ถึงแม้เขาจะบ่มีงบให้ก็สร้างครับ เพื่อเพื่อพี่น้อง เห็นความดี อืม เห็นความดีที่เราทำ ก็เอารถเกียรมาเกียรให้แล้วก็รถบดมาบดให้พร้อม ใส่นอทีมงานข่อยรถบดไปใส่นอหิวข้าวแล้ว <laughs> เอาเดี๋ยวผมพักไปกินข้าวไปดอง พักไปกินข้าวก่อนสัก สามสิบสี่สิบนาทีครับหรือชั่วโมงหนึ่งนี่แหละประมาณว่า เดี๋ยวจะกลับลงมาเฮ็ดใหม่ เดี๋ยวจะกลับลงมาเก็บ รายละเอียดอีกกันกันอีกเท่านึง แล้วก็ย้ายเส้นครับไปเส้นใหม่อีก เหลืออีกหนึ่งเส้นนะครับเส้น ทางบ้านนาแก่ไปที่บ้านศรีทะยาง อ๋อหรือว่าบ้านยางสร้างโค้งแต่เก่านะครับไปเปลี่ยนชื่อบ้านใหม่ <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่ตามครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งเด้อนะครับพี่น้อง คลิปนี้อำลาพระจากพี่น้องครับไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ